สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาพบกันในรายวิชาสุขศึกษา คุณครูชื่อคุณครูมาลัยทิพย์แกมชัยภูมินะคะ เราเข้าสู่เนื้อหาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองแล้วนะคะ อ่าในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องลักษณะหน้าที่และวิธีดูแล อวัยวะภายใน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเรียนเรื่องอะไรไปอ่าเรียนเรื่องอวัยวะภายนอกใช่ไหมคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอวัยวะภายนอกที่เด็กๆเรียนมาจำได้ไหมเอ่ยมีอะไรบ้าง ใช่ค่ะอวัยวะภายนอกที่เรียนมานะคะก็คือจะมี มีอะไรคะ มีศีรษะ อ่ามีอะไรอีกคะ มีตามีจมูก มีปากใช่ไหมคะมีแขนมีขามีหูอ่าอวัยวะภายนอกที่เด็กๆรู้จักก็คืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะส่วนในระดับชั้นประถมศึกษานี้เราจะเรียนเรื่องอวัยวะภายในร่างกายที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เด็กๆรู้ไหมคะว่าในร่างกายของเรามีอะไรบ้าง พอจะรู้ไหมเอ่ย อ่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะหน้าที่และวิธีดูแลอวัยวะภายในกันนะคะ เรามาดูเลยว่า ในภาพนี้อวัยวะภายในที่เราต้องรู้จักมีอะไรบ้างคะเด็กๆดูซิอ่ามีในข้อความนี้มีต่อมน้ำลายใช่ไหมคะ อ่ามีปากในภาพมีปาก มีอะไรคะตรงนี้หลอดอาหาร อ่า มีอะไรคะภาพนี้คือตับ กระเพาะอาหารใช่ไหมคะ ถุงน้ำดีจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยตับอ่อน มาที่ ลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็ลำไส้เล็กบริเวณนี้จะเป็นไส้ติ่งแล้วก็ตรงนี้ก็คือทวารหนักก็คือการที่เราขับถ่ายของเสียออกมาที่บริเวณทวารหนักนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะ คุณครูพาดูภาพและ คำในภาพแล้ว วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร อ่าในภาพนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร ภาพนี้คืออะไรคะ บางคนบอกรู้แล้ว บางคนบอกยังไม่รู้เลย ถ้าอยากรู้นะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ภาพนี้คือสมอง สมองเป็นยังไงนะทำหน้าที่อะไร สมองของคนเรานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สมอง แบ่งออกเป็น สมองใหญ่ส่วนหน้าจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เด็กๆดูนะ นี่คือสมองของเรานะคะ แล้วก็สมองใหญ่ส่วนข้าง จะเป็นแบบนี้นะคะ จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็สมองใหญ่ส่วนท้ายทอย จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมาคือสมองเล็ก อยู่บริเวณนี้ แล้วก็แกนสมอง ส่วนตรงนี้คือ สมองใหญ่ส่วนขมับนะคะ นี่คือองค์ประกอบของสมองเรานะคะ อ่าสมองทำหน้าที่อะไร สมองทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ สมองก็คือทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของ ร่างกาย เขาถึงบอกว่า อย่าให้สมองได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ ถ้าสมมติว่าสมองเราได้รับการกระทบกระเทือนทำให้จึงส่งผลทำให้ควบคุมการทำงานของร่างกายนี้ผิดเพี้ยนไปนะคะ ทีนี้เรามารู้จัก การดูแลรักษาของสมอง ต้องทำยังไงบ้างเอ่ย การดูแลรักษาของสมอง อันดับแรกเลยอ่าเด็กๆต้องทำยังไงคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เด็กๆต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ บางคนบอกว่าหนูนอนดึกหนูนอนไม่พอ นั่นแหละ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากมีพัฒนาการทางสมองที่ดี เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อไป ก็คือทำให้ร่างกายตัวเองสดชื่น แข็งแรงตลอดเวลา ทำยังไงเราจะร่างกายสดชื่นแข็งแรง อ่าเราต้องทำอะไรคะ อ่าในภาพนี้คืออะไรเอ่ย ออกกำลังกายใช่ไหมคะ เราต้องออกกำลังกาย ตลอดนะคะว่าในสัปดาห์หนึ่งเราควรออกกำลังกายกี่ครั้ง อ่าอย่างน้อยๆนะคะสามวันต่อสัปดาห์ก็ยังดีนะคะ ในการออกกำลังกายของเด็กๆ แต่ว่าที่โรงเรียนของเราก็มีวิชาพละศึกษาอยู่แล้วนะคะ อ่าที่เด็กๆชอบ ต่อไปคือ สิ่งนี้คืออะไรคะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเด็กๆคงไม่ดื่มกันใช่ไหมคะแต่คนที่ดื่มคือใครเอ่ยอาอาจจะมีผู้ปกครองบางท่านนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้พ่อแม่ของเราร่างกายแข็งแรง ดูแลสมองให้ปลอดโปร่งตลอดก็คือต้องงดเครื่องดื่ม ประเภทแอลกอฮอล์นะคะต่อไป อันนี้คือภาพอะไรคะ อ่าภาพอาหารหลักห้าหมู่ของเรานั่นเองเราต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง อะไรคะ ใช่ค่ะรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ก็จะเป็นวิธีการดูแลสมองของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าคุณครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งการดูแลรักษาสมองของเราอันแรกคือ ค่ะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำให้จิตใจเบิกบานนะคะร่าเริงแจ่มใสไม่เครียดนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และที่สำคัญ รับประทานอาหารให้ครบทั้ง ห้าหมู่ นี่คือ เรื่องของสมองเรานะคะต่อไปเรามาดูอวัยวะภายในต่อไปเลยอ่าในภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะคืออะไร รู้จักไหมคะ บางคนบอกหนูรู้จักแล้วบางคนบอกหนูไม่รู้จักเลยอ่าให้คิดก่อนให้คิดหนึ่งวินาที หนึ่งวินาทีคิดออกหรือยังคืออะไรคะ ต่อไปมาดูคำเฉลยอ่า ในภาพนี้อวัยวะภายใน คือหัวใจ หัวใจนะคะนี่คือหัวใจของเด็กๆเขาบอกว่าหัวใจเราเท่าหนึ่งกำมือเด็กๆอยู่ที่บ้านลองกำมือสิคะ กำมือขึ้น อ่ากำมือแล้วใช่ไหมเห็นหัวใจของเราไหมคะนั่นแหละหัวใจของเราเท่าหนึ่งกำมือของเราเลยบางคนอาจจะมีกำมือที่ใหญ่ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีหัวใจเป็นไงคะอ่าใหญ่แต่บางคนบอกว่าทำไมกำมือของหนูเล็กนิดเดียวอ่านั่นแหละหัวใจเด็กๆอาจจะมีลักษณะเล็กเหมือนกับกำมือของเรานะคะกำมือเล็กเหมือนกันนะคะทีนี้ หน้าที่ของหัวใจทำยังไงหน้าที่นะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนโลหิตก็คือหัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญในระบบไหลเวียนโลหิตก็คือคำว่าโลหิตก็คือเลือดของเรานะคะอ่ามาดูต่อทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็คือทำหน้าที่นะคะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะนี่คือลักษณะของหัวใจ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายคำว่าโลหิตก็คือเลือดนะคะ ทีนี้แล้วหัวใจต้องดูแลยังไงคะอ่าต้องดูแลก็คือ นี่คือการดูแลรักษาหัวใจนะคะอันดับแรกเลยก็คล้ายๆกับการดูแลรักษาสมองของเราการดูแลทำยังไงคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีไขมันมากๆอย่างเช่นอะไรนะ อ่าบางคนบอกว่าชอบกิน หมูย่างเกาหลีนั่นแหละไขมันเยอะเลยถ้ารับประทานได้ก็ควรจะรับประทานในส่วนที่น้อยหรือว่ารับประทานประเภทผักหรือว่าไก่นะคะจะได้ไม่มีไขมันเยอะๆต่อไป ดูแลยังไงอีกคะ ดูแลโดย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยๆสัปดาห์ละสามวันก็ยังดีนะคะสามวันต่อครั้งต่อสัปดาห์นะคะในแต่ละครั้งอาจจะประมาณยี่สิบหรือสามสิบนาทีก็ได้นะคะอย่างน้อยๆให้เหงื่อของเราได้ออกมานะคะเพื่อที่จะได้ดูแลรักษาหัวใจของเรานะคะให้แข็งแรงแล้วก็ อ่าการพักผ่อนใช่ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็คือนอนหลับให้เพียงพอนะคะและข้อที่สี่คล้ายๆกันกับการดูแลรักษาสมองนะคะก็คือทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมออ่านี่แหละคือการดูแลรักษาหัวใจนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่อง อวัยวะภายในไปกี่ชนิดคะอ่ามาดูเรามาย้อนดูกันนะคะชนิดแรกที่เราเรียนคืออะไรคะ ใช่ค่ะสมองจำได้ไหมเอ่ยว่าสมองทำหน้าที่อะไร อีกครั้งหนึ่งนะคุณครูขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมองทำหน้าที่ ควบคุมการทำงานของร่างกาย และสมองก็จะประกอบไปด้วยหลายๆส่วนนะคะ นี่คือสมอง ต่อไป การดูแลรักษาสมองทำยังไงคะ คล้ายๆกันนะคะในการดูแลรักษาอวัยวะภายในนะคะก็คือ นอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียดนะคะ อ่า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ รับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ถ้าเด็กๆทำได้ก็จะเป็นการดูแลรักษาสมองของเราให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไป อ่าอวัยวะภายในนะคะ ชนิดที่สองก็คือ หัวใจ หัวใจนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนโลหิตคุณครูบอกแล้วเมื่อกี้นี้โลหิตคืออะไรคะ อ่าโลหิตก็คือเลือดนะคะสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายหัวใจนะคะทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตหรือเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ต่อไป การดูแลรักษาหัวใจทำยังไงก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีไขมันเยอะเกินไปนะคะประเภทอ่าหมูปิ้งที่ชอบติดมันแบบนี้นะคะเด็กๆก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอก็คือนอนให้หลับนะคะพักผ่อนให้เพียงพอ ต่อไป ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอก็จะทำให้เรามีหัวใจที่แข็งแรงนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องสมอง เรียนเรื่องหัวใจ นะคะต่อไป ในคาบต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรนะเด็กๆดูภาพนะคะ อ่าพอจะรู้ไหมเอ่ยว่าภาพนี้คือภาพอะไร ภาพอะไรคะ อ่าบางคนบอกไม่รู้คุณครูยังไม่บอกนะคะให้เด็กๆสังเกตดูภาพนะคะ ต่อไปเราจะเรียนเรื่องภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ อ่าภาพนี้คืออะไรเนาะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ภาพนี้ ถ้าเด็กๆอยากรู้เรามาดูตรงนี้เลยนี่ เราจะเรียนเรายังเหลืออวัยวะภายในที่เราต้องเรียนนะคะก็คือ มีอะไรคะปอด หัวใจ ไต ลำไส้กระเพาะอาหารที่เรายังต้องเรียนอยู่นะคะเราก็จะมารู้จักหน้าที่ของอวัยวะภายในส่วนที่เหลือแล้วก็วิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายในนะคะอวัยวะทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายนอกหรือภายในทุกส่วนของร่างกายของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นคุณครูได้บอกวิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆแล้วเด็กๆอย่าลืมปฏิบัติกันนะคะว่าควรทำยังไง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดอะไรคะอาหารประเภทไขมันใช่ไหมคะแล้วก็ งดดื่มแอลกอฮอล์เด็กๆไม่ดื่มอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเด็กๆอยากให้พ่อแม่ของเราสุขภาพแข็งแรงก็ควรแนะนำนะคะว่าไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์และอีกอย่างหนึ่งก็คือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอไม่เครียดนะคะก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ในชั่วโมงนี้นะคะเราเจอกันแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ